คือจริงๆมันใกล้ช่วงวาเลนไทน์แล้วก็ใกล้ช่วงตรุษจีนซื้อของขวัญอะไรดีให้คุณแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือใช้วิธีว่าคิดเองว่าอยากได้อะไรก็แค่บอกถ้าเอาให้ง่ายแล้วอยากรวบรัดในสองโอกาสในของขวัญชิ้นเดียวก็แนะนำเป็นให้เงิน
ตรุษจีน แล้วบอก อืม แล้วเกี่ยวกับพ่อแม่ไหม
ไม่ไม่มันก็คือไม่มันเป็น
พ่อแม่เกี่ยวไหม
couple แม่มันเป็นวาเลนไทน์
ไม่อ้าว อยากรู้เพราะว่าเราอยากจะให้เข้าเรื่องอะ เผื่อเขาจะให้เราบ้าง เออ
<laughs> มีอะไรอีกอะขอคิดก่อนนะ
เออ รถสักคันไหม
โอ้โห โมเดล
<chuckles> อะไรนิด ๆ หน่อย ๆ ก็ อุ๊ย หน้าบานเป็นจานเชิงแล้วอะ อืมจริง
<laughs> เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิป tips และแนะนำละกันนะคะว่าคือจริงๆมันใกล้ช่วงวาเลนไทน์แล้วก็ใกล้ช่วงตรุษจีนซึ่งก็จะมีคนหลายๆคนชอบ
อืม ตรุษจีน
ดี เอ็ม มาถามว่าแบบพอเวลาวาเลนไทน์แบบซื้อของขวัญอะไรดีให้คุณแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยวันนี้จะมาแนะนำว่าแบบเออจะ pick item อะไรดีเพื่อแบบโอเคหนึ่งแบบคุ้มค่ากับการลงทุนสองแล้วก็เขาได้ใช้แน่ๆสามก็คือเหมาะกับวาระโอกาสนี้นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ จริงๆ ถ้าให้เราแนะนำแบบปกติแล้วอะถ้าเป็นวาเลนไทน์ถ้าอ่ะถ้าบ้านไหนเป็นบ้านคนจีนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มันก็วาเลนไทน์กับตรุษจีนมันจะมาคู่กันเพราะว่าเขาจะมาไล่ๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใกล้กัน เขาจะรวบไหมเนี่ยปีเนี้ย
ส่วนใหญ่อย่างของลูกลูกก็ไม่ได้ติดว่าจะรวบหรือไม่รวบ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็คือใช้วิธีว่าคิดเองว่าอยากได้อะไรก็แค่บอกอะไรเงี้ย
แล้วบอกอืม
เพราะว่ามันก็ไม่อยากเซอร์ไพรส์แล้วนะก็ยังไม่อยากโดนเซอร์ไพรส์กลับ สมมติว่าถ้าเอาให้ง่ายแล้วอยากรวบรัดในสองโอกาสในของขวัญชิ้นเดียว
อืม
ก็แนะนำเป็นให้เงิน เราสามารถคุม budget ได้เราเรารู้ว่าเออประมาณนี้เขาซื้ออะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขาได้ไปเลือกสิ่งที่เขาชอบจริงๆ
อืม
ก็ให้เป็น pocket money ไปนะคะ แล้วก็หรือว่าอยากให้มันน่ารักน่ารักหน่อยก็มีแบบว่าช่วงกะโหลกช็อกโกแลต
อ่ะแล้วอย่างผู้ชาย ผู้ชายให้ผู้หญิงก็คือให้เงิน แล้วผู้หญิงก็ให้เงินเขาเหมือนกันเหรอ
ก็ใช่สิก็ เออได้
อ๋อนี่ไง
ไม่ไม่แปลกไม่แปลก
ไม่แปลกเออ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้
นี่ไงเขาเขาจะถามไงเออ
เราไม่รู้ว่า เออจริงๆแล้วแฟนอยากได้อะไรนะตอนนั้นอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปเลือกเอาเอง
เขาอยากได้อะไร อืมถ้าเขาไม่ได้บอกเราไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ ก็ให้เขาไปเลือกเอาเอง เราจะได้ไม่ต้องโดนเซอร์ไพรส์กลับว่า เออ พอเราซื้อไปแล้วเขาไม่ใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันกำหนด budget ได้นะคะก็ให้เป็นเงินสำหรับเราเรารู้สึกว่า
อืมอืม
เออ น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะที่สุด หรือถ้าอยากให้มันแบบมีของที่มันแบบ เออ อย่างน้อยเขาได้ใช้ก็อาจจะเป็นพวก gadget ถ้าสมมติให้คุณผู้ชายเนาะ เพราะส่วนใหญ่พวกคุณผู้ชายเขาก็ชอบ gadget อย่างเช่นพวกแบบ AirPods อะไรบนโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ได้ใช้
อืม อืมเอ๊ะแล้ววาเลนไทน์นี่คือเป็นเกี่ยวกับความรักใช่ไหมแล้วเกี่ยวกับพ่อแม่ไหม
ใช่ ไม่ ไม่มันก็คือไม่มันเป็น
พ่อแม่เกี่ยวไหม
couple แม่มันเป็นวาเลนไทน์
ไม่อ้าว ใช่ไงมันมันมันให้ความรักกับพ่อแม่ไหมหรือไม่หรือเกี่ยวกับคู่รัก
เอาก็ได้แล้วไม่มันเป็นคู่รัก
เอาแค่คู่รักก็นี่ไงถามไงอยากรู้เพราะว่าเราอยากจะให้เข้าเรื่องอ่ะเผื่อเขาจะให้เราบ้างเออแค่นั้นแหละจะได้
วาเลนไทน์คือคู่รัก <laughs> ว่าว่า
คลาย ๆ ให้รู้ว่ามันเกี่ยวกับคู่รักเท่านั้นใช่เปล่าเอ่
เออใช
อ
ชิ้นที่สองที่แนะนำก็อาจจะเป็นพวกกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าจะได้ใช้จริงๆแล้วคือจริงๆแล้วแบบเหมือนถ้าสมมติตามธรรมเนียมคนจีนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติว่าทุกๆปีใหม่จีนอ่ะควรเปลี่ยนกระเป๋าตังค์เพื่อที่แบบเหมือนแบบได้ใช้ใบใหม่ได้แบบเรียกทรัพย์ใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยในตลอดทั้งปีนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะซื้อ
อืม อืม แล้วเราก็ต้องดูนั่นด้วยเนาะ
แล้วแต่คนจริงๆเรื่องสีเรื่องสีแล้วแต่คนแล้วแต่ความเชื่อจริงๆก็
ดู ดูดวงอะ เออ เออ
จะมูให้สุดก็ถ้าจะเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ก็อาจจะต้องไปดูว่าเออเขาเกิดวันนี้เวลาเดือนนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบมันเหมาะสมกับสีอะไรอะไรเงี้ยสีมงคลอ่ะก็อาจจะแบบว่าอ่ะถ้าอยากจะสมมติว่าอยากจะมูให้สุดอะนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ซีเรียสถ้าสมมติว่าต้องซื้อกระเป๋าสีชมพูให้คุณผู้ชายคุณผู้ชายเขาไม่ใส่เขาไม่ใช้แน่นอนก็อาจจะแบบสีกลางๆสี
ต้องหน่อยหนึ่ง อืม อืมอืม อืม
neutral อะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าได้เปลี่ยนกระเป๋าตังค์ใหม่ไง
อืม เออ
มันก็จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไร
มันมีเว็บเปิดดูได้นี่ใช่เปล่าคะเออนี่ไง
มีได้มันก็เดี๋ยวนี้ Chat จี พี ที ถามก็ได้
ใช่ เนี่ยถามไปเลย
ว่า
แต่ถ้ามันไม่ใช่ชมพูปุ๊บ แล้ว เออ เราก็สักหน่อยหนึ่ง
ได
เอ้อแค่นั้นแหละ
เออถ้าเป็นสีที่เรารู้สึกว่าแฟนเราสามารถ
วิเคราะห์เอง วิเคราะห์ลองวิเคราะห์
ที่เออเราก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าแบบเออแฟนเราสามารถใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาจะใช้ไหมไม่ใช่ว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วซื้อกระเป๋าตังสีแดงแล้วแบบแฟนไม่ใช้เพราะแฟนบอกว่าไม่ไหวอย่างเงี้ยก็อ่ะเสียตังค์เปล่า
อืม เออ อืม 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 ของลูกสีอะไร?
ตอนนี้เหรอ
อืม
ตอนนี้ของลูกสีน้ำเงิน
น้ำเงินนะเต้ ฟังไว้นะ อืม โอเคเขาเขารู้สึกว่าเขาก็มอง
เปลี่ยนไปแล้วไง
ๆ อยู่อีกนะเดี๋ยวเขาเขาไม่จบไง
เปลี่ยน
เขาไม่จบ เขาเป็นคนไม่จบอืม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
อ๋อ นึกว่าดูไว้อีกอืม
ไม่คนที่ยังไม่ได้ของขวัญทั้งวันเกิดและอะไรเลยคือเต้
เออ
เดี๋ยวเขาอาจจะมาทวงมีกลับ
อ๋อเหรอ
บอกว่ามีครับลูกสาวมียังไม่ให้อะไรผมเลยครับ
<laughs> อ้าว
ตั้งแต่วันเกิด
ให้ลูกสาวคุณไปแล้วไง อา
โอ้โห
โอ้โฮ เนี่ยล้ำค่าจะตายคุณ เออ ลูกคุณน่ะ ใช่ไหมล่ะ คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่า คาบ เป็นคนที่คาบช้อนเงินช้อนทองให้คุณน่ะ อา คุณก็ต้องแบบว่าข้าม ๆ ลูกคุณไปสิเออ
เอา ก็คือ
ถูกไหม เออ มั่ว มั่ว <laughs> มั่วๆ
เข้าข้างมั่วเวอร์ เออ
ๆ ๆ ๆ ๆเออ
นั่นแหละอะอย่างของเราอย่างเงี้ยคือที่ไม่ได้ยังไม่ได้ให้คือเหมือนนางก็ยังเลือกไม่ได้สักทีว่านางจะเอาอะไรอะไรเงี้ยนางก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าอยากได้อะไรแล้วเดี๋ยวแบบค่อยบอกว่าจะเอาอะไร
อืมอืมๆ อืม
หรือหรือถ้าเป็นของขวัญในฐานะอื่น
อา นี่ไงที่บีถามไงเมื่อกี้
ให้ผู้ใหญ่อ่ะมาไหนไหนมีก็ถามมาตะกี้
อา
โอเค
แล้วอ่ะสำหรับ
ก็เมื่อกี้ลูกบอกไง ไม่ใช่มันเป็นคู่รัก
แม่
อ่า แล้วทีนี้อะกลับคำอีกแล้ว
อ่ะสำหรับคนต่อไป
อะไรวะ เออ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าไม่ใช่อันนี้คำถามจากทีมงานเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่ในฐานะแฟนสมมติว่าอยากจะให้วันวาเลนไทน์แต่ส่วนใหญ่แล้ววันวาเลนไทน์อ่ะมันก็คือให้โอกาสคนที่เป็นคู่คู่รักคู่แฟน
อา อาอืม อืม กับคู่รัก อา
couple อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคสำหรับใครที่แบบว่าอ่ะอยากจะให้พ่อให้แม่ในวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยก็
อืม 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 ๆ ก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิดก็อาจจะอะขนม
เออ อืม
หรือว่าแบบ
ดอกไม้ พวงมาลัย
ดอกไม้
เหรอ
คือของใหม่คือลูกอ่ะรู้สึกว่าดอกไม้อ่ะสำหรับนี่อ่ะนี่เฉยๆเพราะนี่แอบรู้สึกว่าพอได้มาแล้วก็เสียดายตังค์ว่าปีไหนที่เต้ซื้อดอกไม้ให้ก็คือจะโกรธเพราะว่า
ไม่ใช่ อืม เสียดายตังค์ อืม หงุดหงิด ยั้ว ทีหลังเอาเงินมาให้หน่อย
เพราะว่า
ใช่ไหม เขาพูดตลอดอืม
เออตอนหลังๆน่ะคือถ้าช่อใหญ่ปุ๊บอะคือรู้เลยว่ามันแพงแต่นางก็พูดว่าแบบรู้ว่าถ้าได้ก็คือรู้ว่ามีความสุข
อืม ยิ้ม
ก็ยิ้มแต่สุดท้ายก็จะโดนว่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็อยู่ได้แป๊บเดียวอะไรเงี้ยตอนหลังๆนางก็จะมาเป็นแบบว่านับดอกได้เลยสองประมาณสามดอกอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม อืมๆ อืม <chuckles>
ก็คือให้เป็นให้เป็นพิธีว่าแบบเอออย่างน้อยแบบว่า
พิธี อืม ไม่ลืม
เบิกบานนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้ลูกให้ลูกเห็นอะไรเงี้ยเพราะอย่างปีที่แล้วนางก็จะแบบ
เออ อืม
Happy Valentine's Mommy and Junya อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าให้ให้เป็นแบบว่าให้เป็นโอเคตามวาระโอกาสหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสำหรับเราถ้าให้ผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบซื้อเสื้อ
อืม ๆๆ อืม อืม อืม
ซื้ออะไรอย่างงี้ให้ก็แบบเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยเออก็กำลังพอดีแล้วจริงๆเสื้อยืดกับเสื้อเชิ้ตก็สามารถซื้อให้แฟนให้กันและกันได้หมายถึงว่า
อืม อืม อืมๆ
ผู้หญิงก็ซื้อให้ผู้ชายก็ได้หรือผู้ชายก็ซื้อให้ผู้หญิงก็ได้อะไรเงี้ย
อืม ๆ แต่เขาไม่ให้ซื้อรองเท้า
คือจริงๆแล้วแต่คนแล้วแต่คนอ่ะไม่ถืออย่างอย่างลูกเงี้ยลูกก็ซื้อซื้อรองเท้าให้เต้เต้ก็ซื้อรองเท้าให้ลูก
ใช่ไหม อ๋อ เหรอเขาไม่ถือบางคนเขาก็ถือบางคนถือ เออ อืม
แล้วก็ถ้ากลัวอะไรอย่างเงี้ยถ้ากลัวเลิกกันหรือกลัวอะไรอย่างงี้ก็ให้เงินคืนกันแบบบาทสองบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดอะถือเคล็ดแบบว่าแก้เคล็ดอะไรเงี้ยว่าซื้อให้นะอะไรเงี้ย
อืม เออๆ อืมๆ ๆว่าซื้อให้นะ หรือขายให้ ใช่ไหมเออขายให้
เอออะไรแบบเนี้ยคือจริงๆที่ข้อห้ามก็คือห้ามซื้อน้ำหอมห้ามซื้อ
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าห้ามซื้อรองเท้าเออแต่ว่าก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันเนาะเออจริงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้คิดว่าอันนั้นมันแบบความเชื่อโบราณ
เออ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยนั่นหรอกนะเดี๋ยวเนี้ยสมัยเนี้ยไม่ค่อยคิด ความเชื่อเออใช่ๆ
เนาะแล้วก็อ๋ออีกอันนึงที่แนะนำซื้อให้คุณผู้ชายถ้าแบบคุณผู้ชายคนไหนที่ทำงานออฟฟิศที่ต้องแต่งตัวเต็มนิดนึงก็อาจจะแบบว่า
อืม เน็กไท
เนคไท
อืม เข็มขัด
เออเข็มขัดเออเราเคยซื้อเข็มขัดให้เต้
อืม ปากกา อะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็มีอะไรที่
เออปากกาอะไรเงี้ยมันก็ได้ใช้
ซื้อไม่ ไม่ยากใช่ๆ
อืม มีอะไรอีกอะขอคิดก่อนนะ
อา รถสักคันไหม
โอ้โห โมเดล
<chuckles> รถของเล่นนะจ๊ะคุณเต้
ของเล่น โทมิก้า
<chuckles> รู้แล้วคุณเต้
ถ้าถ้า อะไรอะ
เกม
โอ้ยไม่เอา
อ้าว
บางคนก็ให้บัตรคอนเสิร์ตให้บัตรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนที่ฉันให้บัตร เอฟ วัน เอออะไรอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นของขวัญได้หมดอ่ะเออ
เออ ได้หมดแว่นตา คุณเต้แกก็ชอบแว่นตาคุณเต้ชอบอืม
แว่นตาเออแว่นตา อ่ะแว่นสายตาแว่นกันแดดอะไรเงี้ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายสามารถไอ้นี่ก็ให้กันได้
เออ ใช่ๆๆ คือไม่ต้องแบบแพงมากอะคือแค่ว่าเป็นสินน้ำใจ
ใช่
เดี๋ยวแบบบางคน แต่ก็แล้วแต่คนนะ บางคนเขาแบบมีฐานะมาก ๆ เขาอาจจะซื้อแหวนเพชร
อืม
ซื้อทอง ซื้อรถ อะไรอย่างเงี้ยแต่บ้านเรานี่คือแบบว่า
ซื้อแหวนเพชร นิ้วยังว่าง
อะไรอะ ชิล ๆ ธรรมชาติ ๆเออ
เออมันเป็นคุณค่าทางจิตใจ
เออ ก็แบบไม่ต้องแพงมากอะเออ
ใช่เออซื้อ
แค่แบบว่าประทับใจ
จิวเวลรี่เนาะ
อืม จิวเวลรี่ ใช่ ไม่ต้องแพงมากหรอก
ซื้อจิวเวลรี่ไม่ต้องแพงมากแบบว่าคุณผู้ชายคิดไม่ออกก็ซื้อถ้าคุณผู้หญิงเจาะเจาะหูก็
อืม อืม
ต่างหู
คู่หนึ
คู่ห่นึ่งเลยคือจริงๆถ้าเราแนะนำซื้อต่างหูมากกว่าแหวนเพราะว่าแหวนเงี้ยบางทีเราต้องไปคอยวัดไซส์ว่าแบบเขาจะใส่ไซส์อะไรเขาจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นต่างหูมันไม่ต้องวัดไซส์ไงมันซื้อสามารถซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
งเออ อืม อืมๆ ๆ อือ ๆ ๆ อืม เออ แต่ต้องแบบว่า ส โอ้โฮ ต้องห่วงใหญ่หน่อย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้นะ แต่ละคนนี่ติ่งหูไม่เท่ากันถ้าแนบ
ไม่แต่ถ้าเป็นไม่
ๆ อะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นพวกแบรนด์นะแม่มันจะเป็นมันจะเป็น
อืมเผื่อเผื่อเผื่ออื
มาตรฐานแม่คือมันจะมาตรฐานใช่ทุกคนเขาใส่ได้หมดเออก็
ม อืมๆ อืม ๆ
คุณผู้ชายจะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าแบบเออใส่แบบไหนยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
ใส่ยากอืม หรือพวก costume อะไรก็ได้ที่แบบบอกเลย นะแบบเออ
Costume jewelry ไง
costume jewelry ที่มันแบบว่าดูสวยๆหรือไม่ก็ของที่เป็นจิวเวลรี่จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยคู่นึงไม่กี่ตังค์เองเนี่ยเพชรโรยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ประทับใจแล้วแม่ว่า
อืม
อะไรนิดๆหน่อยๆก็อุ้ยหน้าบานเป็นจานเชิงแล้วอะอืมจริง
<chuckles> เออจิวเวลรี่กำไลอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ชอบใส่กำไลคือจริงๆอะเต้อะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เขาอยากได้กำไลแต่เขายังตีโจทย์ไม่แตกว่าเขาอยากได้กำไลของยี่ห้ออะไรเออนางก็ไปดูมาเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วนางก็ยังแบบลังเลอยู่อะไรเงี้ยคือจริงๆอะมันมี Cartier รุ่นนึงมันก็คือหลักหมื่นหลักหมื่นที่มันเป็นเชือกแล้วมันเป็นห่วงแหวนอย่างเงี้ยนางก็แบบเหมือนนางก็ชอบอะไรเงี้ยเพราะนางก็รู้สึกว่าเอออันนั้นมันก็ดูเป็นแบบผู้ชายดีอะไรอย่างเงี้ยเออนางก็ยังไม่ไม่ได้สายแฟร์ถึงขั้นใส่
อืม อืม อืมอืม
Louvre อะเข้าใจปะ
อืมอืม
ก็เลยแบบเออนางจะซื้อทำไมถ้าจะใส่ Louvre อะไรอย่างเงี้ยเออก็อ๋อกระเป๋ากระเป๋าก็สามารถซื้อได้วันวาเลนไทน์นะคะแบบว่ากระเป๋า
อืม อืม อืมอืม เอาเมื่อกี้ลูกก็พูดไปแล้วนี่กระเป๋า
ไม่อันนั้นกระเป๋าตังค์
อ่าแล้วนี่กระเป๋า
อันนี้กระเป๋ากระเป๋าเที่ยวกระเป๋าแบบ
เออ เออ
กระเป๋าแบรนด์อะกระเป๋าแบรนด์แบบกระเป๋าถือ
เออ กระเป๋าแบบสะพายหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กระเป๋าสะพายใช่ก็ก็จริงๆมันก็คือซื้อได้หมดอยู่อยู่ที่ว่าเออเราชอบอะไรเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วก็แบบว่าใครเป็นแฟนกันน่ะมันต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่าเขาชอบอะไรณเวลานั้นเนี่ยเขาอยากได้อะไรเราก็จะแบบแอบแอบถามได้อะเออสังเกตน่ะเราก็ซื้อให้เขาอืมคือไม่ต้องแบบว่าโอ้โฮจะต้องแพงหรูหรานะ
จริง สังเกต อยู่ด้วยกันมันน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ อืม
ขอแค่มีเป็นอะไรกระจุกกระจิกให้แบบให้รู้ว่าเออนี่ช่วงนี้เป็นช่วงวาเลนไทน์นะอ่าเขาก็แฮป
อืม
happy แล้วแม่ว่า
อ๋อ
อืม
แต่ว่าถ้าเดี๋ยวนี้สายเขาเรียกว่าอะไรนะสายออกกำลังก็อาจจะซื้อ Whoop อื
อืม
มซื้อ Whoop ซื้อ Apple Watch คือข้อเสียข้อเสียไม่มันก็คือจะเป็นถ้าสมมติคุณเข้าวงการ Whoop แล้วอะสุดท้ายคือคุณต้อง subscribe ซื้อ subscription ของเขาอะทุกปีก็คือเหมือนจ่ายแบบทุกปีให้เขาเพราะถ้าคุณไม่จ่ายอันนี้ก็คือเป็นเศษขยะเลยหนึ่งอันก็เป็นกำไรเปล่าๆที่ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม อื
ก็เลยต้องซื้อเขาทุกๆปีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติเป็น
ม อืม
Apple Watch อะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติแบบรักสายสุขภาพสายแบบว่าอยากจะแบบ track ตัวเองนอนยังไงนอนไม่ดีหรือนอนอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็น Whoop คือบางคนอ่ะเขาจะติดตรงที่ว่า
อืม
Whoop อ่ะคือมันต้องใส่ตลอดเวลาติดข้อมือยี่สิบสี่ชั่วโมงบางคนเขาไม่สามารถใส่อะไรนอนได้แบบว่าแต่จริงๆอ่ะ
อืม รำคาญไง
Whoop อ่ะมันสามารถเอาไปใส่ที่ข้อแขนก็ได้นะหรือข้อขาแล้วก็ได้ยินมาว่าเขาทำเป็นกางเกงแบบว่ากางเกงใส่ให้ด้วยอ่ะเออเป็นกางเกงแบบก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไงแต่ว่ามันมันเป็นกางเกงใส่เออแล้วก็เอาเอา Whoop ไปติดหรืออะไรประมาณเนี้ยเออนั่นแหละอ๋อบางคนรัดอก
โอ้โฮแล้วจะนอนได้เหรอ
แล้วแต่คนไงแล้วแต่คนว่าเขาเขาถนัดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เออดูท่าทางไม่น่าจะนอนได้สบายนะ
เออแต่ถ้าสมมติว่า
มันตะคองนอนตะแคงอะไร เออไม่ต้องนอนตะแคงนอนอะไรอย่างเงี้ยมันคงค้ำไปหมดอะทั้งตัว
<chuckles> แต่ถ้าแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เนี่ยไม่สามารถใส่อะไรนอนได้เลยก็อาจจะแนะนำเป็นแหวน Oura Ring
อื ม
Oura Ring Oura Ring บางคนเขาก็เออใส่แหวนก็ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยอ่ะมีมีอะไรอีกไหมผ้าพันคอ
อืม ต่อมา แน่ อืมผ้าพันคอก็เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้หรอกก็ไม่จำเป็นหรอกผ้าพันคอเอาจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าพวกครีมเคริมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพิ่มประทินผิวอะ
เออเนาะ เออ เซ็ตสกินแคร์
เออ เพราะบางทีแบบเรา ซื้อมาให้เขาเขาก็ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีประโยชน์นะพวกสกินแคร์
อืม หรือเราอยากใช้เองเราก็แค่อ้างว่าเราไปซื้อให้เขา
เอออะไรอย่างนั้นแหละมันมันมันสามารถหาได้มันไม่ยากเพียงแต่ว่าเราใส่ใจเขานิดนึงว่าเออช่วงนี้เขาชอบอะไร
<chuckles> ชอบอะไร
หรืออะไรแล้วของมันมีผลิตมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันก็จะเป็นอะไรที่เกร็ดเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ทำให้คู่รักมันเติมเต็มความรักให้ซึ่งกันและกันนะปีละครั้ง
อืม ก็แบบไม่ก็อย่างที่บอกก็เออคุณค่าทางจิตใจ
อืม แต่ก็เห็นเขานะเวลาเขาเอาดอกไม้มาให้นี่หน้าแบบหน้าเขินยิ้มแบบหน้าเขินทุกปีไม่รู้จะเขินอะไรมีลูกเป็นสามจากสามคนนะเขินอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่ามีลูกจะสามคนแล้ว
เออแล้วคนให้นะก็เขินเพราะนั้นอ่ะเนอะอะไรเงี้ยแต่แต่ก่อนเนี้ยเขาเวลาเขาให้กันอ่ะเขาจะไม่ไม่ให้เราเห็นแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคือเขาเขาไม่ค่อย
อยู่บ้านเดียวกันแล้วไง
เอออยู่บ้านเดียวกันอ่ะเขาถึงมาถึงปุ๊บอ่ะหนูอ่ะต่อหน้าเราไอ้นี่ก็เขินเอออืมรู้เลยว่าเขิน
แต่รู้อยู่แล้วนะว่าจะได้อะไร
รู้อยู่แล้ว
เออเอออ่ะอย่างตรุษจีนเนี้ยบอกเลยนะณวันนี้นะแม่ว่านะสิ่งที่คนอยากได้มากที่สุดคือทอง
แต่ไม่มีใครให้นะ
แต่คนที่ให้นะคงบอกว่ารอไปก่อนนะให้ทองลงกว่านี้เออ
นี่โชคดีมากเลยนะว่าจุนย่าเกิดมาตอนนั้นทองยังไม่ได้แพงมาก
เออ โอ้โหไม่งั้นแย่เลยเออ
ไม่งั้นก็คงไม่มีเหมือนกัน เออ
คงแบบให้ด่ะ
ใครจะสลึงหนึ่งมันยังแพงเลยนะตอนเนี้ย
เออแพงมากแม่เนี่ยเกิดทันตอนสี่บาทเอ้ยไม่ใช่ตอนสี่ร้อยอ่ะ
สี่บาท
เออสี่บาทสี่ร้อยอ่ะโอ้โหถ้าเรานี่นะเก็บมาตั้งแต่สมัยก่อนนี้นะคงแบบสบายไปแล้วเพราะป๋าเนี่ยเป็นคนพูดเลยว่าให้เก็บตอนเนี้ยใครแต่งงานก็เหนื่อยหน่อย
ไม่ แค่พวก นั่นแหละ ใครแต่งงานก็เหนื่อยหน่อยใครเกิดใครลูกเกิดก็นั่นแหละค่ะอาจจะจากบาทนึงเหลือสลึงเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหนื่อยหน่อยนิดนึง ก็เหนื่อยอีกเหมือนกัน จริงสลึงยังไม่ได้เลยอ่ะเออสลึงนึงคิดดูสิ
เออ ไม่แต่บางคนเขาแบบบางคนเขามีเขาเขาเขาสะสมเก่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
กี่บาทอ่ะ อาจจะมีของเก่าอยู่ไงก็เออก็ไม่ไม่เสียดาย
ก็เอาออกไปแล้วแต่ก็เฮือกนึงเหมือนกันนะหมายถึงว่าเอาของเก่าไปให้เขาก็
อืมอืมอืม
แปดหมื่นไปแล้วบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้าเป็นลูกหลานน่ะมันจะไม่เสียดายไงได้อืมลูกหลานใช่ใช่
ได้ไงใช่ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าบางทีแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเขาให้เราไงตอนที่ลูกเราเกิดอ่ะเราก็ต้องให้
เออ เออ
in return ว่าแบบ
เออ
อย่างเพื่อนลูกเงี้ยเพื่อนลูกบางคนก็ให้ทองบาทหนึ่ง
อืม อืมไม่เป็นไรเราก็ตอนตอนช่วงนี้เราต้องใช้วิธีนี้เขาต้องเข้าใจเพราะเราช่วงที่เขาให้เราให้ทองบาทหนึ่งเราดูว่าตอนช่วงที่จุนย่าเกิดตอนนั้นทองบาทเท่าไหร่
เออ
เราไปซื้อของที่มูลค่าเท่ากับตรงนั้นแค่นั้นเลย
อืม นั่นแหละ
มันก็ทำให้เขาก็ไม่รู้สึกว่าอุ๊ยได้ของแบบน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่เนี่ยใช้แบบนี้แล้วซึ่งเพื่อนเพื่อนแม่เนี่ยเขาเข้าใจเขาก็ไม่ได้อยากรับเพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาเกรงใจเขาพูดเลยนะไม่ต้องไม่ต้องเอาทองเหมือนอย่างที่เขาเคยให้นะเพราะตอนนั้นนี่คือเขาให้คนละบาทเลยนะบาทบาทบาทตอนนั้นบาทตอนนั้นนะคือสามหมื่นกว่าบาทอะ
เออเออเข้าใจ เออ สามหมื่นก็แพงนะ
เออก็นับว่าแพงอะตอนหลานเขาเกิดปุ๊บเนี่ยคือเขารู้เลยเขาเกรงใจเราก็ไปซื้อรถเข็นเลยแบบราคาสามหมื่นกว่าบาทเหมือนกันคือมันก็มีความรู้สึกว่า
มันได้ใช้
มันได้ใช้ด้วยแล้วก็เขารับเขาก็ไม่เกรงใจเพราะนั้นถึงบอกบอกว่าตอนนี้มันง่ายที่สุดคือใช้วิธีเทียบเทียบเลยเราก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายอ่ะถูกไหมล่ะลูกอืม
ใช่อะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้มี budget พอถึงขั้นแบบไปซื้อทองก็อาจจะเป็นต้นไม้มงคล
อืม อ่า
หรือว่าเป็นพวกส้ม
อืม
ส้มจริงๆก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ของมงคล
เป็นสิ่งที่ไม่เป็นสิ่งที่วัฒนธรรมที่ต้องทำอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เออใช่ๆประเพณีอืมประเพณี
เพราะจริงๆการไปหาผู้ใหญ่ในวันตรุษจีนประเพณีนี้ก็คือควรควรถือส้มไปใช่
เออ เป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เราเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเวลาเราเอาส้มไปให้เขาก็จะอวยพรเราอะไรอย่างเงี้ยเออก็เพื่อนะคะใครเป็นลูกหลานคนจีนแล้วแฟนคุณเป็นลูกหลานคนจีนก็อาจจะต้องทำแบบนี้ส้มต้องเข้านะคะ
กับตัวเราใช่ ๆ ใช่ๆ ๆ อืม ส้ม แล้วก็เงิน
เงินใช
อ่าพอ พอพอตรุษจีนทีก็อ่าปาดเหงื่อนิดหนึ่งแปะเหงื่อแปะ
่ ตั้งแต่เอียใช่
ก็ต้องไปแลกตังค์ให้ให้ลูกหลาน
อั่งเปา
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราให้เขา เขาก็ต้องให้เรากลับมา หมายถึงพ่อแม่เขาอะนะคะ ก็มา ต้องให้ ให้กับหลานเรา
แต่ว่ามันก็จะเป็นกฎว่าใครแต่งงานแล้วอ่ะก็คือไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะต้องไปให้ลูกแทนต่อไปก็หยกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนของมงคลที่แบบเขานิยมให้กันในช่วงตรุษจีนอ๋อของขวัญวาเลนไทน์ถ้าอยากให้รวบตรุษจีนด้วยก็พาแฟนไปเที่ยวไปไหว้พระฮ่องกงเมืองจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละ
อืม อืม ใช่ อืม เออใช่อันนั้นก็ได้นะ
เสริมสิริมงคลเอ้ยในปีนั้นใช
ก็ได้พักผ่อนด้วย แล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็ได้สิริมงคลเสริมดวงให้กับตัวเองเออ
่ ใช่ เสริมดวง ใช่
อันนี้ก็รวบเลยทีเดียว
ใช่
อืม
นั่นแหละค่ะ
นะคะ
ก็ประมาณนี้แหละไว้ว่าจะมาทำคลิปอะไรประมาณนี้ให้ให้ดูอีกเยอะๆเพราะว่าจริงๆคนชอบถามมาว่าแบบเออซื้ออะไรดีอะไรเงี้ยก็เลยว่าจะมาทำคลิปประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบา
อืม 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 ค่ะ บาย
ย